ตัวอย่างที่ 4.1 นะครับ วัตถุมวล 0.1 และ 0.3 กิโลกรัมติดอยู่ที่ปลายของโลหะเบายาว 1 เมตร ถ้าหมุนรอบแกน AB 10 เรเดียนต่อวินาที จงหาโมเมนตัมเชิงมุมของการหมุนนี้ จริงๆ รูปนี้เราเคยทำไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ พลังงานจลน์ของการหมุนนะครับ แต่ว่าในข้อนี้เราจะเอามาหาโมเมนตัมเชิงมุมแทน นะครับ โมเมนตัมเชิงมุมหายังไงก็คือ L เท่ากับ P คูณ R ใช่ไหม หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรนะ L เท่ากับ I โอเมก้าซึ่งเราจะงงว่าเอ้ยแล้วเราควรใช้สูตรไหน ถ้าเกิดเรารู้โอเมก้าครับ เราก็ควรจะใช้สูตรที่มันมีโอเมก้าใช่ป่ะ เราก็แค่ไปหา I มาแทน แต่มันได้เท่ากันนะ จะใช้สูตรไหนก็ได้ ถ้าจะใช้ P มันต้องรู้ มันจะเป็น m คูณ v แปลว่าเราจะต้องรู้ความเร็วนะ เราจะต้องรู้ความเร็ว ซึ่งมันจะหายากกว่านะครับ มันจะหายากกว่า แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะครับทำได้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวพี่จะใช้สูตรข้างล่างนี้นะครับ ก็คือ L เท่ากับ I omega I คือเท่าไหร่ เราก็ไปหามานะ ถ้าใครจะยกมาจากข้อที่แล้วก็ได้ เพราะมันได้เท่ากัน แต่เราจะหาใหม่แล้วกันนะครับ I ก็คือซิกมา mr กำลังสอง ซึ่ง m ก็คือ 0.1 คูณ r คือ 0.25 กำลังสองบวก 0.3 คูณ 0.75 กำลังสอง นะครับ ใครจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เลย พี่ก็จะเปลี่ยนเหมือนเดิมแหละ1ส่วน10คูณ1ส่วน16บวกกับ3ส่วน10คูณ9ส่วน16นะครับ เป็น28ส่วน160นะนี่คือค่า i เราก็เอามาแทนครับ28ส่วน160โอเมก้าก็คือ10จบครับนะ ก็ตัดไป เอา4ตัดนะครับ4 4 16 4 7 28ได้7ส่วน4หรือ ถ้าหารเป็นทศนิยมก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย4 1 4 4 7 28 4 5 20 1.75 นะครับ หน่วยเป็นอะไรนะครับ หน่วยของมันก็จะเป็นเราถ้าเกิดเราไม่รู้หน่วยนะครับ วิธีก็คือให้เราดูหน่วยของสูตรมัน สูตร I คือกิโลกรัมเมตรกำลังสองใช่ไหม โอเมก้าคือเรเดียน ต่อ วินาทีนะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเรเดียนเนี่ย เวลามันไปอยู่กับตัวอื่นหน่วยเรเดียนจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่กิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาที หรือบางทีนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนให้เป็นหน่วยอื่นนะครับก็ได้ หน่วยอื่นอย่างเช่นเป็นแปลงเป็นนิวตันนะครับแปลงเป็นนิวตัน ทำยังไง ถ้าจะแปลงเป็นนิวตัน นะครับก็คือ พี่ดูเฉพาะหน่วยนะ ถ้าเป็นใน choice เราคงตอบได้แล้วล่ะนะครับถ้าจะแปลงเป็นนิวตันทำไงกิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาทีแปลงเป็นนิวตัน นิวตันเนี่ย มันคือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เขียนนิดนึง F เท่ากับ ma ใช่ไหมอันนี้หน่วยนิวตันไอ้นี่หน่วยกิโลกรัมไอ้นี่หน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองนิวตันมาจากกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองตอนนี้เรามีกิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาทีเราต้องทำให้เป็นวินาทีกำลังสอง เราก็คูณบนคูณล่างครับ จากนั้นเราก็จับกลุ่มนะครับ จับกลุ่มกิโลกรัมเมตรกับวินาทีกำลังสองก็ได้เป็นนิวตัน เมตรเหลืออยู่1ตัวก็ติดไว้ แล้วก็เหลือวินาที1ตัวใช่ไหมก็ติดไว้ นะครับจะได้นิวตันกับเมตรเนี่ยจะเป็นจูลครับ จะเป็นจูล sec นะครับอันนี้คืออีกหน่วยหนึ่งของมันก็คือจูล sec จูลวินาทีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ตอบเป็นตัวเลขแหละตอบง่ายๆอย่างเงี้ยออกมาเป็นอะไรก็ตอบอันนั้น